ทรัพย์นั้นต้องรีบเร่งระบายสต็อกออกไปเร็ว จนบางมณฑลเช่นกวางตุ้งกับเซินเจิ้นประกาศว่าไม่ต้องดาวครับ ซื้อบ้านเนี่ยไม่ต้องดาว และรัฐบาลจีนบอกว่าพยายามเข้ามากระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจ จนหลายคนกลัวว่าถ้าจีนทำผิดจังหวะเดี๋ยวจะเจอซับไพรม์อีกเหมือนกัน สิ่งที่ผมพูดว่าเศรษฐกิจมันฟื้นก็จริงแต่มันมีความเสี่ยงอยู่นะครับ นั่นคือตัวเรื่องเศรษฐกิจเอาละผมน่าจะเหลือเวลา15 นาที นะครับเพราะผมเริ่มต้น 9:15 ผมพูดครึ่งชั่วโมงนะฮะนะครับเพื่อให้เวลารันได้ตามปกติ ผมเหลือประมาณ 15 นาที แต่นี่ผมถามใหม่ครับ 5 ปีข้างหน้าเศรษฐกิจไทยดีไหม คำถามที่สำคัญคือและ 5 ปีข้างหน้าเศรษฐกิจไทยจะดีไหม และ 5 ปีข้างหน้าเนี่ยส่งออกจะดีไหม และ 5 ปีข้างหน้าเนี่ยโลกเขาเอาสายตาหรือเอาเรดาร์เข้าไปอยู่ที่ประเทศไหน หรือกลุ่มไหน ท่านจะได้เลือกตลาดได้ถูกครับ ผมเชื่อท่านเป็นผู้ส่งออกส่วนใหญ่เป็นผู้ส่งออกอาหาร ซึ่งอาจารย์สายันบอกให้ผมแตะเรื่องอาหารนิดนึง คือประเทศไทยผมไม่คิดอะไรมากครับเป็นเบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรมอาหารแทบทุกอย่างครับ อ้อยน้ำตาลเป็นเบอร์2ของโลก นะครับ ท้ายสุดไก่สดแช่แข็งนะฮะไก่ต้มสุกเราก็เป็นเบอร์หนึ่งในบางรายการ แล้วก็เป็นเบอร์2โดยส่วนใหญ่ ซึ่งก็เกาะกับบราซิลนะครับ ฉะนั้นบราซิลเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกได้จากอุตสาหกรรมอาหาร เราก็หวังว่าสักชาติหนึ่งเราคงจะได้เป็นนะครับ เราหวังไว้นะ เพราะเราจะใช้บราซิลโมเดลเนี่ย นะก็คือใช้เอทานอลแล้วก็ใช้อุตสาหกรรมการเกษตร ซึ่งถ้าวางดีๆเนี่ยมันสร้างความเจริญของประเทศได้ เพราะบราซิลตอนนี้เป็นขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 7 ของโลกนะครับ ไม่เล่นนะฮะเพราะอุตสาหกรรมเกษตรสร้างชาติได้ นะครับ และก็แน่นอนครับอุตสาหกรรมเกษตรก็คืออุตสาหกรรมอาหารนี่แหละ ซึ่งเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลก และเป็นเรื่องอะไรที่ต้องใช้ แน่นอนอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คงจะพูดว่าเมื่อระบบเศรษฐกิจของโลกเติบโตดี การส่งออกของอาหารก็จะดีวันดีคืน โดยเฉพาะยิ่งอาหารที่มีคุณค่าและอาหารที่มีมาตรฐาน อาหารที่มีความปลอดภัย นะครับ ซึ่งแน่นอนว่านั่นคือภาพที่ผมอยากจะเรียนว่า เวลาที่เรามองตลาด เราจะมองตลาดไหนอย่างไร ผมถามท่านหน่อยครับว่า ใน 5 ปีข้างหน้าคิดว่าประเทศที่เติบโต มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ หรือมีความน่าสนใจทางเศรษฐกิจที่โดดเด่นที่สุดในโลก ขอให้คิดถึง 5 อันดับแรกนึกถึงประเทศไหนบ้างครับ ผมเชื่อนั้นท่านไล่อันแรกคือจีน อันที่2คือ เดาไปเดามาท่านต้องบอกอินเดียนะ อันที่3นะครับ ท่านไล่ไปไล่มาเชื่อไหมครับว่าครึ่งหนึ่งคือเอเชียครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือสหรัฐนั้นพอมีปัญหาการเงินไม่ได้ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจสหรัฐปัญหาคือคุณฟื้นตัวโดยการพิมพ์แบงค์เข้าไป คุณไม่มีความเข้มแข็ง ไม่เหมือนกับประเทศไทยตอนต้มยำกุ้งนั้นแบงค์ล้มนะครับ และทำให้ตอนนี้แบงค์มีความเข้มแข็งสูงมาก